ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาครับสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวภาคนี้นะครับ เราจะมาสอนอะไรเมฟๆกันหน่อยนะครับ สอนเมฟๆนั้นนะครับ มันคือ ประตูลับนะครับประตูลับหลายคนก็ว้าเบื่อละ แต่นี้มันไม่ใช่ประตูลับธรรมดานะครับ มันเป็นประตูลับที่ หาสวิตช์ไม่เจอด้วยนะครับ อันนี้เราจะมาสอนวิธีการซ่อนสวิตช์นะครับ หรือซ่อนปุ่มกันนั่นเองนะครับ ไปเลยที่เมฟกันมากเลยนะครับ แล้วตอนนี้คือถ้าใครสังเกตดีๆนะครับ มือมันจะกลายเป็นซันตาคลอสนะครับ ใช่ครับ เทศกาลคริสต์มาสมันกำลังจะมาแล้วนะครับไฮโย อันนี้นะครับเป็นบ้านเล็กๆนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ แต่ข้างในนั้นนะครับ มันได้ถูกซ่อน มีบางอย่างถูกซ่อนเอาไว้นะครับ <coughs> มันก็คือตรงนี้นะครับ ดูไม่มีอะไรนะครับ หลายคนรู้แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องดูก็ได้นะครับ ใครรู้แล้วก็ไม่ต้องดูนะครับ ใช่ไหมครับ อันนี้เหมือนเป็นห้องนั่งเล่นธรรมดานะครับ ห้องพูดคุยนะครับเจาะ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 กันไปนะครับ แต่สิ่งนี้นะครับ มันก็มีประตูลับซ่อนอยู่นั่นเองนะครับ ประตูลับนะครับ อย่างแนบเนียน นะ มันเกิดขึ้นกันได้อย่างไรนะครับ ประตูลับนะฮะ มีปุ่มซ่อนอยู่ด้านหลัง เฮ้ย ปุ่มนี้มันกดทะลุได้ยังไงวะ นะครับ ใครสนใจนะครับกรุณาดูคลิปต่อนะครับ แต่ถ้าบอกตูรู้แล้ว นะครับ ก็ไม่ต้องดูนะครับ ปิดไปได้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวมีสอนสวิตช์อีกแบบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นประตูธรรมดานะครับ <coughs> มันก็คล้ายๆกับวงจรประตูทั่วไปนะครับ แต่ว่าสวิตช์อันนั้นเป็นสวิตช์ชนิดพิเศษนะครับ มันก็ไม่ใช่ชนิดพิเศษอะไรครับ มันก็เป็นชนิด button ธรรมดานั่นเองนะครับ แต่มันถูกซ่อนเอาไว้นะครับ ใครสนใจนะครับ กรุณาเราสักครู่นะครับ เรากำลังจะพาเดิน โอเค เรากำลังจะพาเข้าสู่บทเรียนนะครับ โอเคนะครับ บทเรียนบทแรกของเรานะครับ บ้านหลังนี้นะครับ สร้างมา เพื่องานนี้โดยเฉพาะนะครับ เป็นบ้านสำหรับการเรียนรู้นะครับ อันนี้ครับ Hidden Button Home <laughs> ภาษาไทยมากนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ ปุ่มนะครับ ปกติแล้วนะฮะ ถ้าสมมติเรา ยืมขวาแป๊บหนึ่งนะฮะ สังเกตนะครับ โอเคนะครับ เอา ป๊อกนะครับ ปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ปุ่มนะครับ อยู่ตรงนี้นะ ปึ้ง ปึ้ง นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติเราวาง เอาใหม่นะครับ สมมติประตูเป็นอย่างนี้ ปุ่มเป็นอย่างนี้นะครับ อ้าว ขอโทษครับ แต่ไปกดชิปอีก ถ้าปุ่มอยู่อย่างนี้นะ ปุ่มมันอยู่ที่เดิมนะ เรายืนตรงขนแกะสีขาวนะครับ มีปุ่มนะฮะ กดได้ยินเสียงนะฮะ แล้วถ้าเราวาง แบบนี้ แล้วแบบนี้ แล้วเราลองกดใหม่ กดได้ใช่ไหมครับมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับจริงๆแล้วนะครับถ้าเป็น Minecraft เวอร์ชันก่อนๆเนี่ยครับเวลาเราวาง บันไดแบบนี้แล้วก็แบบนี้นะครับมันไม่ได้เชื่อมต่อกันแบบนี้นะครับจริงๆแล้วแบบนี้ มันเป็นแค่ภาพลวงตาเท่านั้นนะครับแต่ระบบจริงๆแล้วของมันนะครับตรงนี้มันสามารถกดทะลุได้เห็นไหมครับถ้าสมมติเวลาเราที่บล็อกปุ๊บเห็นไหมครับมันจะ มีกรอบเส้น เห็นไหมฮะสีดำอย่างนี้ ตรงนี้ก็มีกรอบเส้นเหมือนกันแต่พอเราเอื้อมมาตรงนี้ปุ๊บนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ในหน้าจอเราเนี่ยเราถือว่าเราชี้ไปที่บันไดแล้วนะครับแต่ว่าระบบเกมเนี่ย มันมองทะลุไปนั่นเองนะครับแล้วกดปุ่มได้นั่นเองนะครับ คือถ้าสมมติเรากดทุบตรงนี้ปุ๊บนะครับสิ่งที่เราเห็นก็คือตรงนี้เป็นส่วนโค้งเห็นไหมฮะ เราก็สามารถกดมันได้นะครับ แต่พอเมื่อเราวางบันไดปุ๊บนะครับระบบตัวเกม Minecraft นะครับมันจะสร้างภาพลวงตาขึ้นมานะครับป๊อกกันเป็นอย่างนี้เหมือนแบบมันเป็นผนังถูกปิดเอาไว้นะครับนี่บันไดชักกระตุก นะครับกดปุ่มได้อย่างนี้นั่นเองนะครับนี่คือที่มา หรือถ้าแบบนี้นะครับเรามายืนแถวๆตรงนี้นะครับ เราก็เล็งไป นี่ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือด้านหลังตัวนี้มันก็จะมีปุ่มซ่อนอยู่นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มนะฮะ นะครับมันจะมีปุ่มซ่อนอยู่เหมือนเดิม เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะปุ่มอยู่ตรงนั้นเห็นไหมฮะเห็นไหมนี่ปุ่มนะฮะ เรายืนตรงนี้นะครับเรากดตรงระหว่างช่องว่างตรงนี้พอดี ปึ๊บนะครับแต่เกิดสมมุตินะครับบางคนเมานะครับเราเกิดมาวางบันไดด้านแบบนี้ นะครับ เราจะกดไม่ได้นะครับเราจะกดทะลุไม่ได้นะครับคือตำแหน่งเราวางอะไรเงี้ยมันจะแตกต่างกันนะถ้าสมมุติเราทุบอย่างนี้ออกไป แล้วแบบนี้ออกไป เห็นไหมครับมันเหมือนแบบว่าเอาผนังเก้าอี้ไปชนตรงนั้นเลยซึ่งช่องว่างที่เราต้องการจะกดมันถูกปิดบังไว้มิดชิดนะครับคือถ้าเราต้องการจะกดปุ่มได้เราก็ต้องวางแบบนี้ใช่ไหมครับใช้ตรงช่วงโค้งงอตรงนี้นะครับ กดผ่านทะลุได้นะครับเราก็วางอย่างนี้อย่างนี้นะครับมันก็จะเนียนๆนะฮะ แบบไม่รู้เลยนะครับ และในข้างล่างนี้นะครับเราก็ได้สร้างตัวอย่างไว้อีกหนึ่งตัวอย่างนะฮะ สมมติเป็นออฟฟิศหรืออะไรก็ได้นะครับตัวนี้ปุ่มทุบออกลีเวอร์ทุบออกนะฮะ ก็เราก็ต้องใช้เข้าไปข้างในทำวงจรนะ อันนี้เราก็ได้ออกแบบมาไว้แบบแนบเนียนนะครับถ้าสมมุติ นะฮะเราจะทำสวิตช์นะครับเราวางแบบนี้ เรา แป๊บหนึ่งนะครับงบไม่พอ ปุ่มอยู่นี่ เอาบันไดมาด้วย เอามาให้หมดเลยอะเอามาให้หมดเลยมาให้หมดเลย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ <coughs> อันดับแรกนะครับ ปุ่ม ถ้าเราต้องการจะทำแบบนี้นะครับ ขอแนะนำให้เป็นแบบรีเวอร์แล้วกันนะ เพราะว่าประตูมันจะได้เปิดล็อกไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับ สมมติเรามีประตูอย่างนี้ เอ้ย เรามีรีเวอร์ตรงนี้นะครับ ซ่อนอยู่ วิธีการซ่อนเราก็ต้องวางแบบนี้ใช่ไหมครับ เพื่อเราจะได้เอื้อมไปหยิบได้นะครับ แล้วเราก็วางแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ แล้วปิดท้ายด้วยแบบนี้นะครับ มันก็จะอย่างแนบเนียนนะครับ ไม่รู้อะไรเลย และนี้เราก็ทำอีกเหมือนกันนะครับ เอาไว้หลอกๆนะครับ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้นะครับ ถ้าคนเดินมาปุ๊บ เฮ้ย สวิตช์อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย สวิตช์อยู่ไหน นะครับ แต่อย่าเพิ่งดีใจอะไรไปนะครับ เราต้องเข้าไปข้างในก่อน เข้าไป ปาวงจรนะฮะ วงจรตรงนี้นะครับ ก็คือตรงที่ตรงกับรีเวอร์ของเรานะครับ แล้วเราก็ต่อ redstone มาปัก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 นะครับ แล้วก็มาเหนือตรงอันนี้ข้างล่างนี่ด้านล่างนี่ตรงนี้มันจะเป็นประตูนะครับ คือถ้า redstone ตรงนี้เปิด ประตูมันก็จะเปิดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทดลองการใช้งานของมันดูนะครับ ตรงนี้ห้องตัวนี้เป็นห้อง redstone แล้วก็ทำให้เป็นห้องให้เรียบร้อยนะครับ อย่างแนบเนียนนะครับ โอเคนะครับ สมมุติเราต้องการจะ เข้าไปข้างใน แบบไม่ต้องปักรีเวอร์เองดิ สมมติเราต้องการจะทำแบบ map ผจญภัยอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วแบบหาสวิตช์ที่ซ่อนอยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งกฎของ map ก็คือห้ามวางอะไรทุกชนิดประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่สามารถ craft lever ได้อะไรประมาณนี้ เราก็ต้องมานั่งวนหาสวิตช์สวิตช์อยู่ไหนว่า ป๊อกแหมสวิตช์ของเราก็เปิดเรียบร้อย แต่ข้อเสียแบบนี้คือ มันเปิดแล้วมันเปิดเลยนะครับ ยกเว้นเราจะทำวงจรขั้นสูงนะครับ แบบพอเปิดปุ๊บนะครับ พอเราเข้ามาข้างในเหยียบ pressure plate ตรงนี้ปุ๊บประตูปิดอะไรประมาณนั้นอันนั้นก็ว่ากันไปนะครับ ถ้าใครขยันนะครับ แต่นี้เราจะสอนวิธีการทำแบบแค่ redstone ง่ายๆอ่ะคือเราจะสอนแค่วิธีการทำการซ่อนปุ่มอ่ะ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ต้องมีอะไร ซับซ้อนงอนเงื่อนมากประมาณนี้นะครับ แค่ยกสวิตช์ประตูปิด อย่างนี้ประตูเปิดนะครับ อย่างนี้เป็นการซ่อนนะครับ เสร็จสิ้นนะครับ วิธีการซ่อนประตูปุ่มวิธีการซ่อนปุ่ม วิธีการซ่อนรีเวอร์อะไรประมาณนี้แบบง่ายๆนะครับ บางคนอาจจะไว้ใช้สำหรับ ซ่อนไอ้นั่นก็ได้สวิตช์ทำฟาร์มเข้าใจปะฟาร์มอัตโนมัติอะเล่นในเซิร์ฟเวอร์ในออนไลน์รู้ดีนะครับ ถ้าเกิดเป็นอะไรทั่วเซิร์ฟเวอร์ทั่วไปประมาณนี้นะครับ มันจะไม่มี protect zone อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีคนมือบอนนะครับแบบเฮ้ยโอ้ฟาร์มข้าว สวยนี่ว่าข้าวเหลืองอลามทั้งไร่เราเลยประมาณนี้นะครับ โยกสวิตช์น้ำปึ๊บนะครับ น้ำทะลักมาปั๊บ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 นะครับ ข้าวเราหายหมดนะครับ นั่นนะครับจะเป็นพวกมือบอนนะครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับ เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาที่ดีมากนะครับ เป็นการแก้ไขปัญหาที่ดีนะครับ ในการซ่อนสวิตช์นะครับ แต่ถ้าไอ้เกียร์นั้นมันไปทุบวงจรเรานั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ นี่คือการซ่อนสวิตช์นั่นเองนะครับ <coughs> โอเคนะครับ อยู่ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยว ฮะ โอเคเปิดแล้วครับ ปิดก่อน แต่ปัญหาคือบางครั้งเราก็ลืมนะครับว่าเราต้องยืนอยู่ณจุดไหนตรงไหนอะไรประมาณนี้นะครับหรือบางคนนะครับอาจจะต้องทำแบบว่าโยกจุดที่1โยกจุดที่2โยกจุดที่3โยกจุดที่4ประตูถึงจะเปิดอะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถเป็นไอเดียอย่างหนึ่งนะครับในการเอาไปทำแบบผจญภัยนะฮะ เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับในการซ่อนปุ่มนะครับหรือเป็นปุ่มทางเข้าบ้านก็ได้หรือใครเอาไปเล่น multiplayer กับเพื่อนประมาณนี้นะครับปุ่มทางเข้าบ้านเราก็ลึกลับหน่อยประมาณนี้นะครับเผื่อเพื่อนมันจะเข้าบ้านเรามันหาปุ่มไม่เจอนะครับมันเป็นความสุขชนิดอ้าวหาปุ่มไม่เจอเลย ปุ่มอยู่ไหนวะเนี่ย โอเคเจอแล้วนะ <laughs> คือบางครั้งไม่ใช่ว่าเพื่อนก็หาปุ่มไม่เจอนะครับเราเองก็ยังหาปุ่มไม่เจอเหมือนกันนะครับเราก็ต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆนะครับเปิดปิดประตูบ้านบ่อยๆนะครับเดี๋ยวมันก็ชินนะครับโอเคนะครับขอบคุณที่ชม จะบอกขอบคุณที่ร่วมในขอขอบคุณที่ร่วมกิจกรรมไม่ใช่นะครับขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ